สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับอิมอี้ขยี้ใจรถใหม่ป้ายแดงอีซูซุอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหมิมพร้อมที่จะปล่อยรถเจ้าน้องคันนี้แล้วค่ะ All New ISUZU MU-X นะคะรุ่น 1.9 Active วันนี้จะบอกเลยว่าน้องคือแต่งหล่อครบเซตแน่นอนนะคะ ทั้งชุดสเกิร์ตรอบคัน เบาะหนังไฟตัดหมอกนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย ลูกค้าแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ไปเลย
มาเริ่มกันภายนอกเลยนะคะสำหรับชุดสเกิร์ตชุดนี้จากค่ายคาโต้ค่ะชุดสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อด้วยนะคะสี่ล้อหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก LED ให้ค่ะ สว่างแน่นอนนะคะวับวาบเลยจ้า ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีคาดเอวให้ค่ะสีดำตัดด้านหลังตรงนี้เลยมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตด้านหลังค่ะ ส่วนภายในนะคะก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวท็อปตัวล่าสุดเลยนะคะเบาะหนังลูกค้าเลือกสีนี้ท่านใดที่ชอบสีดำสีแดงก็สามารถเลือกสีได้นะคะแต่ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นสีนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นสียอดฮิตมากๆเลยและนี่ก็จะเป็นแถวที่2นะคะสำหรับตัวเบาะหนังและนี่ก็จะเป็นแถวที่3จ้า นี่สวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมีตรงส่วนของแผงประตูให้ด้วยนะคะ นี่สีเดียวกันเลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวพรม 6D ด้วยนะคะสามารถเลือกสีได้เลยค่ะเรามีสีให้เลือกนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ All New ISUZU MU-X แต่งหล่อคันนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทัก inbox สอบถามหญิงได้ที่เบอร์โทร 0655247877 นะคะ แล้วมาพบกันที่ ISUZU SIAMCITY สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ บ๊ายบาย